รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ พบกับรายการ Sport Talk The Hero รายการกีฬาสำหรับเด็กและเยาวชนที่มาพร้อมกับความภาคภูมิใจของนักกีฬาทีมชาติไทย ที่ประสบความสำเร็จ และก็สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติมากมาย สมควรได้รับการเชิดชูเกียรติในฐานะฮีโร่นักกีฬา ซึ่งบุคคลเหล่านี้ล่ะครับ ที่จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆ และเยาวชน ในการที่จะพัฒนาฝีมือขึ้นมา จนก้าวเข้าสู่การเป็นนักกีฬาทีมชาติ แล้วก็ประสบความสำเร็จเหมือนกับรุ่นพี่ที่สร้างเอาไว้ สัปดาห์นี้เราได้รับเกียรติจากสุดยอดนักกีฬาเทเบิลเทนนิสคนพิการทีมชาติไทย เป็นเจ้าของเหรียญทองในการแข่งขันเอเชียนพาราเกมส์แล้วก็เป็นรองแชมป์โลกในประเภททีมเมื่อปี 2016 ด้วยนะครับ นักกีฬาคนเก่งที่ผมกำลังพูดถึงอยู่ในขณะนี้ก็คือเฉลิมพงษ์ พันภู่ ไปติดตามประวัติและเรื่องราวที่น่าสนใจของเขาได้ในช่วง Born to Be ครับ Born to Be สนับสนุนโดย น้ำมันพืชตราองุ่นไม่เป็นไขใสสะอาด เจเล่บิวตี้เลมอนวิตามินซีสูง ริตานูตราโคลจอย เติมความสามารถให้ใช้ชีวิตทุกการเคลื่อนไหว ทิพยประกันภัย ห่วงใยทุกชีวิตในสังคม ตรีนิธิคาส ศูนย์บริการรถยนต์ครบวงจร
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เฉลิมพงษ์ พันภู่ ผมว่าชื่อนี้เนี่ยถ้าใครเป็นแฟนกีฬาเทเบิลเทนนิสคนพิการ จะจำได้ว่านี่คือสุดยอดนักกีฬาเทเบิลเทนนิสคนพิการที่คว้าเหรียญทองในการแข่งขันเอเชียนพาราเกมส์นะครับ รวมทั้งเป็นเจ้าของรองแชมป์โลกในประเภททีมในปี 2016 ด้วยนะฮะ ย้อนกลับไปนิดนึงผมขออนุญาตเรียกคุณเนะแล้วกันนะฮะ
ได้ครับ
คุณเนะนี่เป็นคนจังหวัด
เป็นคนจังหวัดกำแพงเพชรครับ
กำแพงเพชร มีพี่น้องกี่คน
บ้านรวยเลยครับ มีพี่น้อง3คนมีพี่สาว1คนพี่ชาย1คนแล้วก็ตัวผมเป็นคนสุดท้อง
แต่สองคนนั้นเขาไม่พิการเหมือนเรา
ใช่ญาติพี่น้องไม่มีใครที่มีร่างกายผิดปกติเลยมีผมคนเดียว
นี่ คือคนเดียวในครอบครัวเลยใช่ไหมฮะสิ่งที่ผมเห็นความสามารถพิเศษของคุณเนเองนอกเหนือจากการช่วยเหลือตัวเองในการที่จะใช้ชีวิตประจำวันแล้ว
ใช่ฮะ
มันยังมีเรื่องของกีฬาเห็นบอกว่ากีฬาไม่ใช่เก่งเฉพาะเทเบิลเทนนิสนะ
ครับ
ทุกชนิดกีฬาเลยเห็นบอกว่าเล่นกีฬาจนเพื่อนๆในโรงเรียนทุกคนเนี่ยยอมรับหมดเลยว่าเอ้ยนี่คือสุดยอดนักกีฬาของโรงเรียนคนหนึ่งขนาดได้เป็นตัวแทนโรงเรียนเลยเล่าให้ฟังหน่อย
ใช่ ใช่ก็ตอนป.5 ตอนที่เริ่มเล่นใหม่ๆตอนนั้นก็ได้เป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลของโรงเรียนด้วยแต่ตอนนั้นมีแค่ขาเดียวเล่นจนจบป.5
ครับ
ไปคือพอขึ้นป.6 แบบมีท่านผู้ใหญ่ท่านใจดีตอนนี้ผมจำชื่อท่านไม่ได้ละ
ไม่เป็นไรถือว่าเป็นผู้ใจดี
เขา สนับสนุนเงินให้ผมอะไปหล่อขาเทียมที่โรงพยาบาลสวนดอกที่จังหวัดเชียงใหม่ก็เริ่มหัดเดินจนคล่องแล้วเราก็พอเราเริ่มคล่องปุ๊บเราก็กลับมาเล่นกีฬามาใหม่เหมือนเดิม
ครับ
แล้วตอนนั้นก็เริ่มแบบโอ้สนุกกับมันแล้วเพราะว่าเราเริ่ม
เคลื่อนที่ได้เหมือนปกติแล้ว
มีอะไรใช่ใช่เราเริ่มมีอะไรเหมือนคนอื่นละเราคิดว่าเราต้องพยายามให้มากกว่าคนอื่นถึงจะ แบบสู้คนอื่นได้แล้วก็ต้องให้ดีกว่าคนอื่นเพราะว่า เราเล่นกับใครแล้วเราไม่อยากให้เขารู้สึกว่าเราเป็นภาระของเขาไม่อยากเป็นภาระของทีมเราต้องทำให้มากกว่าเขา
โอ้โห
ครับ
สุดยอดเลยส่วนหนึ่งที่ผมมีความรู้สึกชื่นชมคุณเนะมากก็เพราะว่าคุณเนะเป็นคนที่มีความคิดที่เป็นบวกแล้วก็ไม่ท้อแท้ไม่ท้อถอยมีความตั้งใจพยายามเอาละ วอลเลย์บอลก็เล่นตะกร้อก็เล่น ฟุตบอลก็เล่นแล้วมาเจอปิงปองหรือว่าเทเบิลเทนนิสได้ยังไง
ครับ ปิงปองก็ผมก็เริ่มเล่นแต่ตั้งแต่ตอนป.5 น่ะแหละครับป .5 ป .6
แต่ว่าตีสองมือเลยนะ
ใช่ตอนนั้นตีสองมือแต่ตอนนั้นมันไม่ได้อยู่ในหัวสมองเลยว่าชีวิตนี้จะต้องมาเป็นนักกีฬาปิงปองในอนาคตก็เลยพอเรียนจบปุ๊บก็เลยขอพี่สาวว่าผมอยากขึ้นมาอยู่กรุงเทพอยากมาอยู่ด้วยอยากมาหาอะไรทำมารับจ้างเป็นพนักงานขายรองเท้าอยู่ที่หน้ารามคำแหง
ครับ
ครับแล้วก็ วันหยุดอ่ะก็ไม่รู้จะทำอะไรก็ชวนแฟนเข้ามาเดินเล่นใน สนามศูนย์ฝึกกีฬาในร่มที่การกีฬาแห่งประเทศไทยเจอยิมปิงปองก็ลองตีอยู่สักคู่หนึ่งก็มี
ครับ
ลุงคนหนึ่งเขาก็ตีด้วยสักพักสักชั่วโมงแล้วเขาก็อยากไปตีกับคนอื่น
ครับ
วันนั้นเราก็เริ่มสนุกเว้ยมาวันแรกก็มีคนแบบ มาตีด้วยมีคนมาชื่นชมเรารู้สึกว่าสนุกอาทิตย์ตัดถัดมาผมก็มาอีกครั้งหนึ่งแล้ววันนั้นโชคดีที่เจอเพื่อน ชื่อชนาทิพย์เหมรัตน์ เขาเป็นประธานชมรมเทเบิลเทนนิสของมหาวิทยาลัยรามคำแหง
ครับ
เขาก็เลยบอกว่าเอ้ยสนใจที่จะแบบอยากเป็นนักกีฬาทีมชาติไหมอยากคัดทีมชาติไหมเอ้ยมาเลยเว้ยลองดูสักตั้งหนึ่งเผื่อจะมีโอกาสได้ติดทีมชาติกับเขาบ้างตอนนั้นคัดรู้สึกว่าเป็นซีเกมที่ประเทศอินโดนีเซียแต่ครั้งนั้นคัดไม่ติดแต่
ฮะ
พอปีถัดมาปุ๊บก็มีพาราลิมปิกเกมที่ ลอนดอนรู้สึกว่าเป็นปี 2012 ปีนั้นผม ได้มีโอกาสได้นั่งดู TV แล้วก็เป็นน้องรุ่งโรจน์ไทยนิยม เข้าชิงเหรียญทองกับนักกีฬาจากสเปนพอดี
ครับ
แล้วแมตช์นั้นเรารู้สึกว่าเฮ้ยน้องสามารถ คว้าแชมป์พาราลิมปิกได้
ครับ
แล้วเราก็ไป search ข้อมูลว่า จะทำไงจะติดต่อน้องรุ่งโรจน์ได้
อือฮึ
เราก็เลยส่งอีเมลไปหาเขา แล้วน้องก็ส่งเบอร์โทรกลับมาให้เรา
ครับ
เราก็เลยโทรหาแล้วก็นัดเจอกับน้องพอเจอน้องปุ๊บพอตีสองแขนน้องก็บอกว่าพี่ถ้าพี่ตีแบบเนี้ย ยังฝืนตีอยู่แบบนี้พี่จะไม่ประสบความสำเร็จด้วยข้อจำกัดของพี่มันเยอะ
ถูก
ก็เลยน้องเลยว่าพี่ไปทำไงก็ได้ตีแขนเดียวให้ได้เราก็เลยกลับไปคิดแล้วเราก็ไปเอากระดาษมาแผ่นหนึ่งมานั่งร่างรูปแบบคิดไอเดียทำไงดีหนังเหรอหาร้านรองเท้า
ครับ
ก็เลยไปขอ หนังพี่ผมขอซื้อได้ผมอยากได้
อืม
เขาบอกไม่ใช่เอาไปเลยเขาสงสารเรา
อ๋อให้เลยครับ
ใช่พี่อย่าไปด้วยครับ
<laughs> อ๋อพอได้หนังมาเสร็จแล้วเรียบร้อยเอาไปขึ้นแบบเสร็จแล้วเรียบร้อยกลับไปที่ร้านเดิมแล้วบอกพี่เย็บให้ด้วยครับผมเย็บไม่เป็นแล้วพี่เขาทำไง
พี่เยอะไปด้วย ครับ เพราะ หนังมันต้องมันหนามันต้องใช้
มันหนามันจะต้องใช้ ที่เย็บเฉพาะเลย
ใช่ พอ
ครับ
เย็บกลับมาได้ปุ๊บก็มีเชือกรองเท้ามันร้อยมัดติด
ให้มันมีความมั่นคงขึ้น
ใช่เพื่อให้มันกระชับมาใช่
ยึดติดกับแขนเราเพื่อที่จะตีมือเดียวแล้วทีเนี้ยมันก็จะเป็น
ใช่ครับ
forehand backhand เหมือนกับชาวบ้านเขาละ
ใช่แล้วโชคดีที่ว่า เราว่าที่ตอนนั้นอ่ะจะมียิมเปิดใหม่อยู่แล้วเขาให้ผมไปเรียน
ครับ อืม
กับโค้ชพอสารวันแรกเราเริ่มคล่องละเราเริ่มปรับหน้าไม้อะไรได้ต่างๆแล้วเราก็
ฮะ
เขาก็เลยให้โค้ชมาสอนส่วนตัวเลยเจ้าของยิมเขาท่านเขาใจดีแล้วก็
ครับ
อยากสนับสนุนเราเพราะเห็นเราตั้งใจ
กำลังคุยสนุกเลยนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวขอพักตรงนี้สักครู่นึงก่อนเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้ามาดูนะครับว่าหลังจากที่ได้อุปกรณ์สำหรับการที่จะตีด้วย
ครับ
forehand backhand ด้วยแขนข้างเดียวแล้วเนี่ยพัฒนาตัวเองอย่างไงถึงสามารถติดเป็นนักกีฬาตัวแทนทีมชาติไทยแล้วก็ไปสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติมากมายสักครู่กลับมาคุยกันครับ
แมตช์นั้นคือได้เก็บตัวประมาณ6เดือนคู่กับน้องรุ่งโรจน์ไทยนิยมน้องเขาจะสอนทุกอย่างแมตช์มหกรรมคือซีเกมครั้งแรกของผมก็คือได้2เหรียญทอง1เหรียญเงินครับผม
ว้าวได้มา3เหรียญเลย2 ทอง1 เงินเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
Hall of Fame สนับสนุนโดย น้ำมันพืชตราองุ่นไม่เป็นไขใสสะอาด เจเล่บิวตี้เลมอนวิตามินซีสูง ริตานูตราโคโลจอยเติมความสามารถให้ใช้ชีวิตทุกการเคลื่อนไหว ทิพยประกันภัยห่วงใยทุกชีวิตในสังคม การกีฬาแห่งประเทศไทยอยู่เคียงข้างทุกเส้นทางของนักกีฬาไทย กลับมาติดตาม Sport Talk The Hero ในช่วงของ Hall of Fame นะครับ เมื่อสักครู่นี้คุยกับคุณเนะและผมมีความรู้สึกว่า ผมชื่นชมนะฮะ
ครับ
ชื่นชมคือหนึ่งก็คือเป็นคนที่มี positive thinking คิดบวก แล้วก็ mindset การจัดรูปแบบของชีวิตได้อย่างยอดเยี่ยมบวกกับ ความตั้งใจ แล้วก็เผอิญมีคนที่มีจิตเมตตา
ใช่
มาให้การสนับสนุนก็เลยตอนนี้ทำให้คุณ ได้อุปกรณ์ ได้ไม้ที่จะตีด้วยแขนข้างเดียว แล้วก็เป็นคนถนัดซ้ายด้วย เขาบอกว่าคนถนัดซ้ายนี่ส่วนมากอัจฉริยะนะ
ครับผม <laughs>
<laughs> แล้วยังไงต่อ พอซ้อมด้วยมือซ้ายข้างเดียว ซ้อมอยู่นานขนาดไหน จนกระทั่งไปคัดทีมชาติใหม่
ก็ ประมาณ6-8 เดือนได้
ครับ
แล้วพอซ้อมเสร็จปุ๊บ ช่วงหลังจากนั้นมันจะมีคัดซีเกมที่ เนปิดอร์ที่ประเทศพม่า
ฮะ
คัดติดเป็นอันดับ2
ว้าว
รองจากรุ่นพี่ที่เขาแบบติดมานานอยู่แล้ว
ฮะฮะฮะ
ครับผมแมตช์นั้นคือได้เก็บตัวประมาณ6 เดือน โชคดีที่ว่าแมตช์นั้นอ่ะ เราได้เริ่มตีคู่กับน้องลุงโลดไทยนิยม
นี่ไอดอลของเราเลยนะ
ไอดอลของเราที่เราดูใน TV ที่ว่า
เอ้า
ครับแล้วเราก็คิดว่า เราได้ตีกับน้องเขาแล้วโชคดีที่ว่าน้องเขาเป็นคนที่ไม่หวงเทคนิคไม่หวงวิชา
อืม
น้องเขาจะสอนทุกอย่างที่เราอยากรู้สอนเทคนิคทุกอย่างที่น้องเขาพอที่จะสอนเราได้
โอ้โหน่ารักมาก
คือเขาไม่กักครับ
สุดท้ายแมตช์การแข่งขันที่ได้ไป เล่นในนามทีมชาติไทยแมตช์นั้นคว้าเหรียญทอง
ได้ เป็น แมตช์มหกรรมหรือซีเกมครั้งแรกของผมก็คือได้2เหรียญทอง1เหรียญเงิน ครับผม
ว้าวได้มา3เหรียญเลย2 ทอง1 เงินเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วที่สำคัญที่สุดตอนนี้มีเงินอัดฉีดแล้ว
ใช่ครับ
เงินอัดฉีดกับ2เหรียญทอง1เหรียญเงินได้มาเอาไปทำอะไรฮะ
ตอนนั้นนะครับเก็บไว้
ใช่เพราะคุณจะต้องใช้ชีวิต
<laughs> ใช่เพราะเราคือเราพอรู้คร่าวๆว่าหลังจากที่ซีเกมจบปุ๊บเนี่ยมันจะไม่มี
เบี้ยเลี้ยงเก็บตัวนะ
เบี้ยเลี้ยงเก็บตัวนะเราต้องกลับ หางานทำเหมือนเดิมเก็บเรื่อยๆพอถึงช่วงเวลาอีกประมาณ3
ครับ
เดือนเราก็จะมีเก็บเขาเรียกเก็บตัวเพื่อที่จะไป เก็บคะแนนสะสมเพื่อที่จะได้โควต้าไปเอเชียนเกมที่อินชอนที่เกาหลีใต้
ครับ
ครับผมแล้วปีนั้น
ครับ
ก็ไปแข่ง <laughs> โชคดีมากเขาเอา1 ถึง 12ของเอเชีย
ครับ
ติดอันดับสุดท้าย
12พอดีเลย
<laughs> แล้ว คนที่ผมว่าผมชนะคนที่13คือ2คะแนน
ฮะ
ครับ
ครับ
ติดพอดี
เฉียดฉิวมากเลย
เฉียดฉิวมาก
แต่พอไปแข่งปุ๊บเราได้เหรียญเลย
ได้แล้วนั้นก็คือได้1ทองแดง
ทีนี้นอกเหนือจากความสามารถในการแข่งขันระดับเอเชียนเกมแล้วเห็นบอกว่าไประดับแชมป์โลกรองแชมป์โลกเลย
ครับผม
ปี 2016 เป็นไงบ้างอยากให้เล่าให้ฟัง
แมตช์นั้นไปก็ ได้เล่นประเภททีมกับน้องรุ่งโรจน์อีกเหมือนเดิมแล้วเราก็ ฝ่าไปเรื่อยจน รอบชิงชนะเลิศเราไปเจอนักกีฬาจากยูเครนซึ่ง นักกีฬาจากยูเครนเนี่ยเป็นมือหนึ่งและก็มือสาม ของโลกในคลาส7ที่ผมเล่นอยู่
ก็คือ คุณเนี้ยกำลังจะบอกว่าสองคนที่เราไปเจอจากยูเครนนี่คือมือหนึ่งกับมือสามของโลก
ใช่
แล้วเราเป็นมืออันดับที่เท่าไหร่ล่ะ
ตอนนั้นผม30กว่า
แล้วรุ่งโรจน์ล่ะ
ลุงโรจน์เป็นมือสามแต่ลุงโรจน์จะอยู่ในมือสามในคลาส6ก็คือระดับความพิการ
อืม
ของปิงปองก็จะแบ่งเป็นทั้งหมด11คลาส
ครับ
6ถึง10เนี่ยก็จะเป็นคลาสยืน6นี่คือจะเป็นคลาสที่อ่อนแอที่สุด
แต่พอรุ่งโรจน์ต้องมาจับคู่กับเราซึ่งเขา
ต้องปีนขึ้นมาเราไม่สามารถลงไปเล่นกับเขาได้
ใช่เพราะคุณแข็งแรงกว่า
ใช่เขาต้องขึ้นมาหาเรา
แต่ก็สามารถที่จะต่อกรกับมือหนึ่งกับมือสามของโลกอย่างยูเครนได้อย่างยอดเยี่ยมเลย
ใช่ครับ
สุดท้ายได้รองแชมป์มาปี 2016 ปีนั้นรู้สึกไงบ้าง
ใช่ครับ โหรู้สึกว่าภูมิใจ เรารู้สึกว่า มันเป็นแมตช์ ที่แบบเป็นมหกรรมระดับโลกครั้งแรกที่เราแบบ ได้รับโอกาส
ครับ
เราต้องทำให้ดีในเส้นทางนี้เราจะต้องพยายามให้ถึงที่สุดไปถึงจุดหมายที่เราได้ตั้งไว้คือพาราลิมปิกเกมให้ได้
ฮะ ฮะเอาละโอเค โอลิมปิกเกมปี 2020 ที่ญี่ปุ่นจะเป็นเจ้าภาพพอโดนสถานการณ์โควิด -19 เข้ามาปุ๊บมันมีการประกาศเลื่อน
ครับ
เรายังไปไม่ถึงแน่แต่ว่า เส้นทางของชีวิตการเป็นนักกีฬาของคุณเนะเนี่ยถ้าพูดถึงในประเทศตั้งแต่กีฬา ชิงแชมป์ประเทศไทยคนพิการ
ของคนปกติ
กีฬาแห่งชาติคนพิการคนปกติอะไรพวกนี้
ผมเล่นหมดเลย
เล่นหมดเลย
ครับ
ได้แชมป์มากี่รายการแล้ว
ของคนพิการคือได้ทุก Events เลย
เห็นบอกว่ามีโอกาสได้แข่งกับนักกีฬาคนปกติด้วย
ใช่ผมแข่งก็คือจะเป็นแมตช์ Set All Thailand ต่างๆในทุกเดือนผมจะไปไม่ว่าจะแข่งจังหวัดไหนผมจะไปด้วยและตอนนี้ผมก็ มี ranking ประเทศไทยในรุ่นคนปกติอันดับที่58ของประเทศไทย
ว้าว ผมมือดีสองข้างเนี่ยผมยังไม่มีปัญญาทำให้ติดอันดับ100เลยฮะคุณได้เก่งมากเลยนะฮะมันจะต้องใช้ความพยายามใช้ความอดทนแล้วก็ใช้เขาเรียกว่าใช้หัวใจในการเล่นกีฬาจริงๆเลย
ครับ ใช่
กำลังคุยสนุกเลยนะครับเดี๋ยวขอพักสักครู่หนึ่งก่อนเดี๋ยวกลับมาในช่วงหน้านะครับมาดูว่าการวางแผนสำหรับการเตรียมตัวที่จะไปร่วมการแข่งขันโอลิมปิกเกมหรือเขาเรียกว่าพาราลิมปิกนะฮะซึ่งแน่นอนที่สุดญี่ปุ่นเลื่อนไปมีโอกาสที่จะจัดหรือไม่อยู่ที่สถานการณ์โควิดสักครู่กลับมาคุยกันครับ
ครับ ครับผม ต้องคว้าเหรียญทองพาราลิมปิกเกมให้ได้คือนั่นคือเป้าหมายสูงสุดที่จะต้องทำให้ได้การที่เขาเลื่อนไปเป็นปีหน้าถือว่าเราได้ฝึกซ้อมเพิ่มอีก1ปีก็ค่อยมีแรงไปสู้ในครั้งนั้น
รอคอย To Beyond สนับสนุนโดย น้ำมันพืชตราองุ่นไม่เป็นไขใสสะอาด เจเล่บิวตี้เลมอนวิตามินซีสูง ริตานูตราโคลจอยเติมความสามารถให้ใช้ชีวิตทุกการเคลื่อนไหว ทิพยประกันภัยห่วงใยทุกชีวิตในสังคม Silver Sport by Eureka กลับมาติดตามช่วงสุดท้ายของ Sport Talk The Hero นะครับคุยกับคุณเน่แล้วทำให้ผมมีความหวังนะฮะว่าถ้าโอลิมปิกเกมที่ญี่ปุ่นที่เลื่อนมาแล้วได้จัดขึ้น เราจะมีโอกาสได้เชยชมเหรียญรางวัลอย่างแน่นอนแต่นี้ไม่ได้กดดันนะฮะ
ครับ
แต่ว่าก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นเนี่ยมันยังมีเส้นทางอีกมากมายเลยที่คุณเน่จะต้องสู้เห็นบอกว่าตอนนี้ ขับรถเอง
ครับ
ต้องไปฝึกซ้อมที่โคราช
ใช่ครับ
ทำไมต้องไปฝึกซ้อมที่โคราช
ด้วยทางสมาคมเขามีแผนที่จะเหมือนว่าเตรียมทีมนักกีฬาที่จะไปสู่ เหรียญรางวัลที่พาราลิมปิกเกมที่ญี่ปุ่น
ครับ ฮะ
ก็ สมาคมก็เลยจัด พื้นที่ให้ที่สนามกีฬา 80 พรรษาที่โคราชแล้วตรงนั้นมันก็จะเป็นพื้นที่ส่วนตัวเราจะซ้อมกี่โมงก็ได้เราจะเลิกกี่โมงก็ได้ก็เลยแบบได้มีเวลา ให้โค้ชทีมงานโค้ชได้เคี่ยวเข็นอย่างเต็มที่
ครับเห็นบอกว่าคุณเนะเห็นอย่างนี้ ขับรถยนต์ได้เลย
ใช่ครับ
แล้วก็ขับจากกรุงเทพไปโคราชขับจากโคราชไปบ้านภรรยาเห็นบอกว่าตอนนี้แต่งงานแล้วด้วย
ครับผม
ภรรยาอยู่ที่จังหวัด
อยู่ที่สมุทรสงครามครับอยู่ที่อัมพวา
หาทำอาชีพ
เป็นทำก๋วยเตี๋ยวเป็ดขายก๋วยเตี๋ยวเป็ดอยู่ที่บ้านครับ
บอกชื่อร้านได้ฮะคนจะได้ไปอุดหนุน
เจเล็กเจเล็กก๋วยเตี๋ยวเป็ดวัดแก้วฟ้าครับ
อร่อยไหม
อร่อยครับ
แสดงว่าแอบกินบ่อยอะสิท่า
<laughs>
<laughs> เห็นบอกว่ามีลูกสาวคนหนึ่ง
ครับผม
ลูกสาวตอนนี้เห็นบอกว่าเรียนอยู่ม.1 แล้ว
ใช่ครับก็คือเข้าม.1ที่โรงเรียนถาวรานุกูลที่สมุทรสงครามครับ
ฮะ ภรรยาก็ไม่ได้เป็นคนพิการเหมือนกัน
ครับผมเป็นปกติ
ทีนี้มาพูดถึง ความคาดหวัง ส่วนตัวของคุณเนี่ยเองกับกีฬาโอลิมปิกเกมถ้าได้แข่งขัน ในปีหน้าที่เขาเลื่อนมาพร้อมขนาดไหน
ก็ประเภทเดี่ยวผมขอ1 ใน 4ผมแค่นี้ผมคิดว่า ประสบความสำเร็จสำหรับผมละประเภทเดี่ยวส่วนประเภททีมที่จะพูดกับน้องลุงโลดเนี่ย ซึ่งมีโอกาสมากซึ่งเราเคยคว้ารองแชมป์โลกขึ้นมาแล้วซึ่ง ผมตั้งเป้าหมายว่า อย่างน้อยหนึ่งคือต้องเข้าชิงให้ได้
ฮะ
ครับส่วนจะทองหรือไม่ทองอันนั้นก็อยู่ที่โอกาสแล้วก็ตรงนั้นฮะ
ขอให้คนไทยส่งแรงใจเชียร์ถ้าถึงวันนั้นจริงๆเลยใช่ไหมครับทีนี้มันมีอยู่อันนึงที่ผมมีความรู้สึกว่า
ครับ
คุณเนี้ยแตกต่างจากคนอื่นๆทั่วๆไปก็คือวิธีการคิดคุณเนี้ยจะบอกเด็กๆและเยาวชนหรือว่าน้องๆที่อาจจะมีความพิการแบบนี้แล้วอยากจะหันมาเล่นกีฬาเพื่อที่อย่างน้อยที่สุดมีคุณเนี้ยเป็นไอดอลอย่างนี้อย่างไรบ้าง
ส่วนตัวผม มีทัศนคติที่ว่า ถ้ามันไม่เกินความสามารถของผมเนี่ยผมจะ ทำเองแต่ถ้าอย่างเวลาผมไปตามใช้ชีวิตตามท้องถนนหรือว่าตามสถานที่ต่างๆเนี่ยมีคนที่เขาอยากช่วยเหลือเราผมจะไม่ปฏิเสธเขา
น่ารักมากเลย
เพราะว่ามันถือเป็นความสุขของเขาแล้วเราก็ขอบคุณเขาเราเห็นเขายิ้มเห็นเขามีความสุขเราก็มีความสุขไปกับเขาเรารู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ทำให้เราเสียหายอะไรนี่เขาช่วยเพราะเขาอยากช่วยเขาเอ็นดูกับเรา
น่ารักมากน่ารักมาก ครับ ใช่
เขามีความสุขโอเคนี่ผมก็ happy กับเขา
น่ารักมากเลยฮะ
ครับ
ปัจจุบันนี้พูดได้เต็มปากว่าคุณเนเนี่ยเป็นนักกีฬาเต็มตัวเลยแล้วก็
ครับ
ไม่ได้ทำอาชีพอย่างอื่นเลยยกเว้นการเป็นนักกีฬา
ก็ผมอย่างของผมกว่าจะมาถึงจุดนี้ก็โชคดีที่ว่ามีบริษัทเป็นทางของเครือเซ็นทรัล
ว้าว
เขาให้การสนับสนุนนักกีฬาคนพิการคือเขาให้เราทำงานแต่จริงๆคือให้เราฝึกซ้อมอย่างเดียวจริงๆแล้วเราก็เป็นการใช้หนังสือขอตัวแล้วก็ส่งผลงานให้กับทางบริษัท
อืม อืม ครับ
ต้นสังกัด
ครับ
แล้วเขาก็ให้เราฝึกซ้อมไปเต็มที่โดยที่เขากับ
จ่ายเงินเดือนให้เราทุกเดือน
ใช่รับผิดชอบเงินเดือนให้เราทุกเดือนปกติ
ยอดเยี่ยมเลยนะครับทีนี้คุณเนะตั้งเป้าหมายของชีวิตการเป็นนักกีฬาคนพิการทีมชาติไทยไว้สูงขนาดไหน
ก็ ต้องคว้าเหรียญ ทองพาราลิมปิกเกมให้ได้ คือนั่นคือเป้าหมายสูงสุดที่เรา
รอคอย
สามารถที่จะต้องทำให้ได้เพราะ ครั้งนี้เรามีโอกาสละ อีกแค่หน่อยเดียว ถือว่าการที่เขาเลื่อนไปเป็นปีหน้า มันก็ไม่ได้เสียหายอะไรมาถือว่าเราได้ฝึกซ้อมเพิ่มอีก1ปีได้ฝึกซ้อมเทคนิคทักษะต่างๆความแข็งแรงของร่างกายเพิ่มอีก1ปีแล้วเราก็ค่อยมีแรงไปสู้ในครั้งนั้น
กลายเป็นข้อดีไปอย่างน้อยที่สุดทำให้เรามีความพร้อมมากยิ่งขึ้นนะฮะพอถึงวันแข่งจริงๆเราก็ไม่ต้องกลัวใครแล้วผมเชื่อว่าวันนั้นเนี่ยจะเป็นวันที่คนไทยทั้งประเทศมีความสุขที่สุดนะฮะผมจะเป็นคนหนึ่งอะที่จะนั่งอยู่หน้าจอ
ใช่ครับ ใช่ครับ
TV ชมการถ่ายทอดสดแล้วก็จะชมผลงานของคุณเนะเลยนะฮะสุดท้ายนี้ทางรายการมีของที่ระลึกเล็กๆน้อยๆที่จะมอบให้นะครับเป็นเสื้อสวยๆ
ครับ ครับผม ว้าว
จากยูเรกา นำไปสกรีนด้านหลังว่า Sport Talk The Hero นั่นหมายความว่าคุณเนะเป็นฮีโร่ในดวงใจของแฟนกีฬาชาวไทยทั้งประเทศเลยนะฮะ
ครับ สวยมาก
แล้วก็เห็นบอกว่าเวลาฝึกซ้อมมากๆเนี่ยจะมีอาการบางทีปวดข้อปวดเข่าปวดข้อเท้าปวดหลังปวดแขนปวดหัวไหล่ตัวนี้ดีฮะ
ครับผม
เป็นสารสกัดจากธรรมชาตินะครับริตานูตราคอลลาจอย เติมความสามารถให้ใช้ชีวิตทุกการเคลื่อนไหวนะครับอันนี้ดื่มตอนเช้าทุกวันวันละขวดนะครับแล้วก็จะทำให้สุขภาพแข็งแรงแล้วก็เป็นนักกีฬาที่มีประสิทธิภาพในการที่จะแข่งขันได้อย่างยอดเยี่ยมวันนี้ทางรายการต้องขอขอบคุณมากๆเลยขับรถมาจากโคราชเพื่อที่จะมาให้สัมภาษณ์ในรายการเราแล้วก็สร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆและเยาวชน
ครับผม ครับ
ขอให้ประสบความสำเร็จคว้าเหรียญทองให้ได้ไม่กดดันนะฮะ
ไม่กดดันครับ
เราจะ เป็นกำลังใจให้ตลอดครับวันนี้ขอให้เดินทางกลับปลอดภัยครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับ
ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ขอขอบคุณเฉลิมพงษ์ พันภู่ สุดยอดนักกีฬาเทเบิลเทนนิสคนพิการทีมชาติไทย เจ้าของเหรียญทองเอเชียนพาราเกม และเป็นรองแชมป์โลกในประเภททีมในปี 2016 ซึ่งได้สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติ และนำความสุขมาสู่แฟนกีฬาชาวไทยทั้งประเทศ สมควรได้รับการเชิดชูเกียรติประวัติในฐานะฮีโร่นักกีฬาของรายการ Sport Talk The Hero ซึ่งแฟนกีฬาชาวไทยจะคอยเป็นกำลังใจ และติดตามผลงานอันยอดเยี่ยมของฮีโร่นักกีฬาผู้นี้ตลอดไป แน่นอนที่สุดนะครับ การแข่งขันโอลิมปิกเกมที่เลื่อนออกมา จะมีการแข่งขันหรือไม่ก็ตามแต่ แต่ว่านักกีฬาคนนี้พร้อมเสมอในการที่จะสร้างชื่อเสียง แล้วก็คว้าเหรียญรางวัลมาให้กับประเทศไทยได้เชยชมกัน แต่ว่าน่าเสียดายนะครับ วันนี้เวลาหมดแล้ว ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดี น้ำมันพืชตราองุ่น เจเล่บิวตี้ ธนาคารอาคารสงเคราะห์ ริตานูตราคอลจอย ทิพยประกันภัย การกีฬาแห่งประเทศไทย สบู่สมุนไพรอิงออน พรีเมียร์ตะกร้อไทย ตรีนิตี้คาส ซิลเวอร์สปอร์ตบายยูเรกา และสถานที่ถ่ายทำพิพิธภัณฑ์กีฬาแห่งชาติการกีฬาแห่งประเทศไทย สำหรับแฟนๆ รายการที่ต้องการติดตามชมรายการย้อนหลังนะครับ สามารถที่จะเข้าไปกดไลค์และติดตามชมทางแฟนเพจที่ปรากฏที่หน้าจอในขณะนี้นะครับ สัปดาห์หน้าเรายังมีอดีตนักกีฬาทีมชาติไทยอีกหลายคนที่จะเข้ามาพูดคุยกันในรายการ ลาไปก่อนพบกันเป็นประจำทุกวันศุกร์เวลา 17:25 น.ทางททบ 5 HD1 สวัสดีครับ
ปี 2010 ครับชิงแชมป์โลกที่มักเซยฝรั่งเศสเราก็ได้เข้าชิงกับบราซิลครับแชมป์โลกเลย
แล้วตอนนั้นชิงกับใคร เป็นไงบ้าง
แล้วก็ประทับใจครับเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่เราชนะเซตเขาปกติแข่งก็มีจะแพ้เขาสองเซตนี่
แต่นี่ยังได้มาเซตหนึ่ง
มาได้มาเซตหนึ่งครับครับ
แต่ก็ได้ที่สองมา
ไปที่2แล้วก็ได้รางวัลนักเตะยอดเยี่ยมนะครับ
ครับ ปีนั้น
ครับ
ธานีเองได้รางวัลนักเตะยอดเยี่ยมเลย
ครับใช่ครับ